ดือนหนึ่งทำได้หลักหมื่นหลายหมื่น หรือบางคนอาจจะทำได้แตะแสนเลยก็ได้ทำพูลวิลล่าปล่อยเช่าเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ ตอนก่อนปีใหม่เนี่ยนะมีคนมาบอกว่า โค้ชครับขอบคุณมากนะที่สอนเรื่องพูลวิลล่าปล่อยเช่าผม จนผมสามารถเนี่ยเอาไปนะฮะทำรายได้ได้เนี่ยเดือนนี้อย่างเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็ประมาณ 20 คืนขึ้นทุกเดือนเลย ดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดจุดประกายไอเดียอีกครั้งหนึ่งนะว่าเฮ้ยอยากจะเอาเรื่องพูลวิลล่าปล่อยเช่าเนี่ยมาบอกกับทุกๆคน ว่ามันเป็นอาชีพที่สามารถสร้างเงิน เป็นอาชีพสำรองก็ได้นะ เดือนหนึ่งทำได้หลักหมื่น หลายหมื่น หรือบางคนอาจจะทำได้แตะแสนเลยก็ได้ทำพูลวิลล่าปล่อยเช่าเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ ทั้งรูปแบบของการที่เราไปซื้อพูลวิลล่าเลย ซึ่งอาจจะต้นทุนประมาณ 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 6 ล้านอะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีเนี่ยเรามีที่ดินอยู่แล้วนะครับ เราลงทุนสร้างพูลวิลล่าปล่อยเช่าด้วยตัวเอง หลังใหญ่อาจจะ 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน แต่ถ้าหลังเล็กๆล่ะครับ ไม่เคยมีใครนึกถึงเลยว่าบ้านหลังเล็กๆที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเนี่ยจะสามารถทำเป็นพูลวิลล่าปล่อยเช่าได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอเดียนี้นะครับ มันทำให้เรามีต้นทุนซึ่งไม่เยอะเนี่ยสามารถใช้ที่ดินของตัวเองเนี่ยมาสร้างเป็นพูลวิลล่าปล่อยเช่าได้ โดยงบประมาณบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถึงล้านด้วยซ้ำไป แล้วก็มีไอเดียอีกอันนึงก็คือการที่เราไปเช่าบ้านของคนอื่นนะครับทำสัญญาเช่านานสักหน่อยนึง และมารีโนเวทเป็นพูลวิลล่าปล่อยเช่า อันนี้ใช้งบประมาณไม่ถึงล้าน เราก็สามารถมีบ้านพูลวิลล่าปล่อยเช่าได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับบ้านพูลวิลล่าปล่อยเช่าหลังเดียวเนี่ยเราสามารถทำได้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลย อยู่ที่ว่างบประมาณที่เรามีมากมีน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเรียนรู้การทำพูลวิลล่าปล่อยเช่า แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์นะครับ ซึ่งเราสามารถ ซื้อไปแล้วก็เอาไปเรียนได้ทุกที่ทั่วประเทศไทย แล้วก็ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ มันจะเปิดโลกทัศน์และมุมมองของการทำพูลวิลล่าปล่อยเช่าของเราเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าหุยบ้านหลังเล็ก ๆ หลังเดียวนี่แหละ สามารถสร้างเงินหลักหมื่น หลายหมื่น หรือเป็นแสนให้เราได้ง่าย ๆ โดยที่หลายๆ คนนะครับ จนทำมันเป็นอาชีพหลัก นะฮะซึ่งในคอร์สนี้จะบอกว่าพูลวิลล่ามีกี่แบบนะครับพูลวิลล่ามีแบบไหนบ้างพูลวิลล่ามีกี่ขนาด ขนาดเล็กเท่าไหร่ ขนาดใหญ่เท่าไหร่พูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำขนาดเล็กแค่ไหน ขนาดใหญ่เท่าไหน และกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหน รวมถึงนะครับดีไซน์ของพูลวิลล่าแบบไหนที่จะ ถูกตาที่จะถูกใจลูกค้านะครับ รวมถึงนะครับการใช้ของตกแต่งแบบไหนให้น่าสนใจ และเราจะมารู้จักการทำสระว่ายน้ำกันว่าสระว่ายน้ำเนี่ย เรามีงบประมาณหลักหมื่น ลงทุนสระว่ายน้ำได้ไหม หรือเรามีงบประมาณกี่แสนถึงจะทำสระว่ายน้ำได้ เรามีพูลวิลล่าปล่อยเช่าแล้วหนึ่งหลังเนี่ยเราจะหาลูกค้ามาพักได้อย่างไรนะครับ รวมทั้งนะครับเรามีพูลวิลล่าปล่อยเช่าหนึ่งหลังเนี่ยเราจะมีนะครับวิธีการบริหารจัดการอย่างไรให้พูลวิลล่าของเราเนี่ยตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และสร้างรายได้ได้อย่างที่ เราอยากทำหรืออย่างที่เราพึงพอใจ ประหยัดเวลาในการที่จะไปลองผิดลองถูก และที่สำคัญคือพอเรามีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้เราประหยัดทุนและก็ประหยัดเวลาในการที่จะทำพูลวิลล่าปล่อยเช่าครับ เทรนด์ใหม่นะครับพูลวิลล่าปล่อยเช่าเนี่ยยังทำได้อีกเยอะนะครับยังทำได้อีกหลายจังหวัด และยังทำได้ทั่วประเทศเลย เราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆเพื่อไปซื้อพูลวิลล่าหนึ่งหลัง แต่บางทีเรามีงบหลักไม่กี่แสนบาท หรือไม่เกินล้านเนี่ยเราก็สามารถสร้างพูลวิลล่าปล่อยเช่าได้ องค์ความรู้แบบนี้นะครับถ่ายทอดนะครับมาจากประสบการณ์ตรง และก็ประสบการณ์ของลูกศิษย์ต่างๆ ที่ทำพูลวิลล่าปล่อยเช่าแล้วก็ทักมาบอกว่าเกิดผลลัพธ์ผลดีอย่างไรนะใครที่อยากเรียนรู้นะครับ วันนี้มีคอร์สในรูปแบบของวิดีโอออนไลน์ สามารถดูซ้ำกี่ทีก็ได้นานแค่ไหนก็ได้ไม่หมดอายุนะครับ สามารถดูได้หลายปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคอร์สที่คุ้มค่าคุ้มแก่การลงทุน อย่าลืมนะครับ วันนี้ถึงแม้เศรษฐกิจอื่นๆมันจะอาจจะฝืดเคืองนะครับ แต่ธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะการไปเที่ยวพูลวิลล่าเนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่ แทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถสร้างพูลวิลล่าปล่อยเช่าได้ และดังนั้นเนี่ยเราซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กๆเนี่ยเราก็จะมีรายได้นะครับ เป็นกอบเป็นกำสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษมากๆสำหรับใครที่สนใจนะ จากราคา 12,900 บาท วันนี้มีราคาพิเศษจริงๆครับ แค่ 3,490 บาทนะครับ แค่ 30 ท่านแรกนะครับ และที่สำคัญคือสามารถชำระได้โดยบัตรเครดิต แล้วมาเจอกันในคอร์สออนไลน์นะครับ